มาอัปเดตนะครับรถคันนี้เป็น Civic 3 ประตูนะครับ Civic 3 ประตูที่ ผมเก็บมาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว วันนี้มาถ่ายอัปเดตให้ดูว่า คันนี้หลายๆคน FC อาจจะติดตามผมอยู่ตั้งแต่เปลี่ยนสีนะครับอาจจะติดตามคันนี้ตั้งแต่สีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยทำสี2รอบตอนแรกเป็นน้ำเงินน่าจะเป็นน้ำเงินติดรถมาตอนที่ผมซื้อมาเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเทียบมาจากสีอะไรแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงิน R34 นะครับ เอา R34 เทียบมาตอนที่ผมไปทำรอบ2แล้วก็เบื่อสีมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แล้วก็มาทำเป็นสีเหลือง Type R ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้จัด fitment ใหม่ส่วนล้อแม็กนะครับผมก็ได้จัด fitment ใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อขอบ15นะครับเป็นตัว N ไกนะครับเป็นล้อแท้นะครับผมก็ได้จัดซื้อมือ2มาก็จะเป็นตัว RC นะครับตัว T4 นะครับตัว Compression นะครับตัวนี้ก็จะเป็น rare item อีกตัวหนึ่งคือเป็นล้อที่หายากที่ผมค้นหามาอยู่นานนะครับพอสมควร ผมได้มาจากพี่ชายอีกทีนึงนะครับพี่ชายซื้อมาจากเพจนะครับแล้วก็ผมเห็นสภาพอะไรมันก็โอเคใช้ได้นะครับส่วนโดยรวมนะครับที่ผมได้เพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นกระจกชาแดง จะเป็นตัว.20นะครับเป็น5บานแต่ด้านหน้าเนี่ยหายากส่วนใหญ่ถอดออกมาแตกหมดนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง B16A ประกบยี่นะครับตอนแรกเป็นเกียร์ออโต้ผมก็ได้จัดเกียร์ธรรมดาลงเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ของบิลเลียนนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะครับ แล้วก็ทำสีฝาใหม่ H มาอยู่แล้วนะครับ H มาอยู่แล้วห้องเครื่องก็ทำใหม่หมดเกือบ restore แต่ไม่ถึง restore หรอกถ้า restore นี่คือเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับถอดประกอบใหม่หมดตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟโคมเพชรมาอยู่ละ เปลี่ยนไฟมุมส้มใหม่เพราะว่าของเดิมอะ น้ำมันเข้าผมก็เปลี่ยนใหม่ของไต้หวันนะครับอันนี้งานไต้หวัน หาแท้ก็หายากอยู่นะ สีโดยรวมโอเคครับเดี๋ยวให้ดูสีรอบๆก่อน ไฟท้ายทับทิมขาว ทับทิมขาวก็ ตัวนี้ก็เบิกใหม่นะครับ ตัวนี้เบิกใหม่ ใหม่กิ๊บเลย แล้วก็ยางขอบกระจก ยางขอบหูช้างนี่ก็เบิกใหม่นะครับภายในสวยนะครับสีเหลือง ตัวนี้ผมเทียบมาจากเหลืองท้าย R ตัวนี้ผมเทียบมาจากเหลืองท้าย R ภายในก็เหลือคอนโซล แล้วก็เบาะก็ได้เบาะอิฐมานะครับอิฐดำแผงประตูนอกนะครับ แผงประตูตัวนอกตัวนี้หายากนะเป็นดำแท้ด้วย แผงประตูสีดำไม่ใช่ดำพ่นนะครับเนี่ย หายากอยู่ แล้วก็ภายใน ก็ค่อนข้างที่จะ หลงเหลืออะไรมากมายนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อก็พวงมาลัยผมสั่งแล้วของโมโมนะครับ ตอนนี้ก็ของทยอยเริ่มมาแล้วก็เหลือระบบแอร์คลัตช์เกียร์คลัตช์ก็มาแล้วนะครับ ส่วนคลัตช์นะครับ คลัตช์ผมจัดเป็นของคลัตช์ทองแดงของ BK นะครับชุดนี้ ข้างในมันมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าผมใส่เข้าไปละ คันนี้รู้สึกว่าทุนมันจะหมดเยอะนะเพราะว่าตั้งแต่ผมซื้อรถมาเนี่ยแสนกลางๆใช่ไหมครับเป็นเกียร์ออโต้ ผมก็มายกเกียร์ใหม่ใส่ลูกใหม่นะครับหลายหมื่นอยู่ ตัวนี้ก็หมดไปอีกนะครับคอมแอร์ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าคอมแอร์พังพอดี ก็เหลืออีกเยอะครับคันนี้ เดี๋ยวผมคิดดูว่า กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนดีไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับรถถือว่าโอเคครับ ช่วงล่างเป็นของเทอินนะครับแล้วก็หนึบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะวิ่งได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวผมกล่องเครื่องตอนนี้ผมใส่อยู่ก็ P30 เหลือไล่สายไฟเหลือเก็บสายไฟก็ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ ก็ใช้เวลาอีกพอสมควร เดี๋ยวไม่รู้จะทันเดือนธันวานี้หรือเปล่านะครับ ก็น่าจะทันแหละเพราะว่าผมจะเอาให้มันเสร็จคือตอนนี้รถมันยังสตาร์ทไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอไล่สายไฟใหม่แล้วก็ทำภายในใหม่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โดยรวมโอเคนะครับ แก๊ปหลังลิ้นหน้าเบิกใหม่ ลิ้นหน้านี้น่าจะเป็นของมูเก้น นะครับ อันนี้ติดรถมา ติดมานานละ ตั้งแต่ซื้อมาอยู่ด้วยกันก็ไม่มีงองแงครับภายในก็สวยนะครับคันนี้ body สวย ก็จะมีโดนมาบ้างนะครับตามสไตล์รถเก่าประมาณนั้นนะครับโอเคครับผมก็ให้ดูอัปเดตคร่าวๆแล้วนะฮะ พัดลมก็เปลี่ยนใหม่นะครับพัดลมหม้อน้ำคือยกชุดมานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตให้ FC ดูนะครับว่ารถคันนี้ที่ผมทำอยู่นะครับ ถึงไหนแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถแบบนี้มาให้ดูอีกแล้วผมจะอัปเดตรถคันนี้ให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.